ครับในยากอบบทที่สี่นะครับต้องดูบริบทเวลาทำความเข้าใจพระคัมภีร์ดูบริบทด้วยนะฮะเขาเรียกดูตะมัตตะเรือนิดนึง แล้วก็พระคัมภีร์ทุกข้อต้องไม่ขัดกันดังนั้นการตีความความเข้าใจมันต้องไปในทิศทางเดียวกับตอนอื่นๆทั้งหมดเลยถ้ามันขัดไปว่าเรายังไม่เข้าใจอะไรบางอย่างแค่นั้นเองครับก็คือในบทที่สี่เนี่ยยากอบบอกว่าท่านโลภใช่ไหมอยากได้ใช่ไหมอยากได้ก็เลยทะเลาะกันฆ่ากันทำสงครามกันโอ้ยจริงๆเนี่ยวิธีแก้อยากได้ไม่ถูกไม่ได้ทำอย่างนั้นถ้าอยากได้เนี่ยก็ขอพอไม่ขอก็เลยไม่ได้ไงใช่ไหมอันเนี้ยก็นี่คือนี่คือเนื้อหาที่ยากอบบอกนะครับทีนี้กลับมาคำถามว่าเอ๊ะเราต้องขอเยอะแค่ไหนต้องขอลมหายใจต้องขอนู่นขอนี่ขออะไรหรือเปล่า ในพระคัมภีร์บอกว่าแม้นก่อนที่ลิ้นของท่านจะพูดพระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้วจริงๆพระองค์ทรงเตรียมให้เราแล้วตั้งแต่ที่เรายังไม่ได้ขอเลยนะครับแต่ดูเหมือนว่าในพระคัมภีร์พระคัมภีร์สนับสนุนให้เราอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้า เพื่อว่าการตอบคำอธิษฐานนั้นจะเป็นที่สรรเสริญพระคุณนานาประการของพระเจ้า มันก็เลยดูเอ๊ะมันซ้ายหรือขวาดีตกลงจะขอหรือไม่ขอคำตอบก็คือว่า สำหรับคนเหล่านั้นน่ะที่ขอเพื่อตนเองเขาก็จะได้รับ นะครับ สมมุติว่าโอ้ ครอบครัวของเราลำบากเหลือเกินเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวก็ขอพระเจ้าให้พ้นหนี้ด้วยเถิดก็จะได้รับไม่มีแฟนขอพระเจ้าให้มีแฟนรักพระเจ้ายำเกรงเดี๋ยวพระเจ้าก็จะส่งส่งมาให้นะครับด้วยวิธีของพระองค์ตามแบบของพระองค์แต่เอาใหม่ถ้ามีอีกคนหนึ่งนะครับเอาคุณสุพจน์ก็แล้วกันคุณสุพจน์เนี่ยวันๆเนี่ยไม่ยอมขอให้ให้ลูกสาวไม่ยอมขอให้ภรรยาไปขอให้ข้าแต่พระเจ้าขอให้พี่อีสุขภาพแข็งแรงขอให้จันกือรับใช้พระเจ้าเกิดผลขอและพระองค์ก็จะตอบคำอธิษฐานของคุณสุพจน์แต่ขณะเดียวกันเดาซิว่าพระเจ้าจะทำอย่างไรกับลูกสาวแล้วก็ภรรยาของคุณสุพจน์ คือแน่นอนพระองค์จะอวยพรอย่างมากมายเลย ถ้าเราต้องขอทุกอย่างจริงๆก็ ขอไม่หมดอ่ะนะสิ่งที่พระเจ้าให้มากกว่าที่เราขอเยอะเลย พระเจ้าให้มาหนึ่งล้านอย่างต่อวัน แล้วก็พระเจ้าบอกว่าเนี่ยจงขอนะแล้วเราจะประทานให้ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราขอเนี่ยเราขอสัก สี่ห้าร้อยอย่างเองมันก็ยังไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งในหนึ่งล้านอย่างเลยเนาะแต่ถึงกระนั้นพระเจ้าก็ยังเตรียมสิ่งดีทั้งหมดสำหรับลูกของพระองค์อยู่ดี ดังนั้นเราต้องขอไหม จำเป็นต้องขอเพราะว่ายิ่งเราพูด พูดคุยกับพระเจ้าขอพระเจ้าเนี่ย มันทำให้เราใกล้ชิดสนิทกับพระเจ้าแล้วพอใกล้ชิดสนิทกับพระเจ้าลักษณะชีวิตของพระคริสต์จะปรากฏในชีวิตของเราความเชื่อของเราเติบโตชีวิตของเราจะพัฒนาขึ้นเราจะดำเนินชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็เมื่อเราขอปรากฏว่าในที่สุด พระองค์ก็ประทานให้ตามที่เราขอนั้น จึงทำให้ความเชื่อเราเติบโตโอ้โหใช่ยำเกรงพระเจ้าวักวางใจพระเจ้าเพิ่มมากขึ้นอีกดังนั้นจริงๆถ้าไม่ขอ ไม่ขอเนี่ยก็ยังจะได้พระเจ้าก็จะเตรียมให้สำหรับคนที่รักพระองค์นะแต่ว่าถ้าขอเนี่ยก็จะได้รับเหมือนกัน ขอก็จะได้รับเหมือนกันแต่ว่าพระเจ้าจะจะ อ่ามันจะมีประโยชน์คือว่าจะทำให้เราได้สังเกตได้เห็นแล้วก็ได้ขอบคุณพระเจ้าได้ได้ชื่นชมยินดีว่าโอ้เป็นอย่างนี้เมื่อมีคนหนึ่งไม่สบายจริงๆพระเจ้าก็มีเวลารักษาเขาพระเจ้ารู้ว่ามะรืนนี้จะให้เขาหายใช่ไหมแล้วแล้วคุณสุพจน์ก็ข้าแต่พระเจ้าขอให้น้องคนนั้นหายป่วยด้วยเถิดปรากฏว่าวัน พรุ่งนี้ยังป่วยอยู่เลยพอมะรืนลุกขึ้นเดินหายเป็นปกติคุณสุพจน์จึงสรรเสริญพระเจ้าใช่ไหมแต่ทั้งหมดเนี่ยการขอของสุพจน์ของคุณสุพจน์ดันดันไปบังเอิญกับแผนของพระเจ้าอยู่แล้วแล้วก็แล้วก็จึงได้รับจริงๆมันอยู่ในเนื้อหาวันนี้ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะฮะแต่ว่าคือการขออะไรก็ตามที่ที่ตรงกับ น้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ยจะได้รับอย่างแน่นอนแต่ผลที่เกิดขึ้นคือว่านอกจากไหนๆมันก็จะเกิดขึ้นแล้วการเกิดขึ้นนั้นเนี่ยยังทำให้เราสรรเสริญพระเจ้าและทำให้เราติดสนิทกับพระเจ้าและทำให้เราใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นด้วย ด้วยเหตุนี้ผมมีเคล็ดลับไงเคล็ดลับก็คือว่าผมเนี่ยจะใช้เวลาอธิษฐานเผื่อลูกๆชาวบ้านเนี่ยมากมากกว่าลูกของตัวเอง เพราะว่าเวลาอธิษฐานเผื่อลูกๆชาวบ้านเยอะๆใช่ไหม เดาได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกๆของผมนะ เพราะว่าเพราะว่าพวกท่านหวานตวงให้เขาด้วยธนาอันใดพระเจ้าก็ตวงให้ท่านด้วยธนาอันนั้นยัดสั่นแน่นพูนล้นดังนั้นเป็นการดีครับที่จะทูลขอแล้วก็โดยการขอเนี่ยเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราจะเห็นการตอบคำอธิษฐานต่างๆมากมายครับ ยิ่งยิ่งคุยกับพระเจ้าก็ยิ่งใกล้ชิดพระองค์นะดังนั้นจงจงขอแล้วจะได้ สรุปสั้นๆนะขอดีขอขอไปเถอะนะฮะแต่ว่าขออะไรก็ เลือกเอาแล้วกันนะครับยิ่งขอตรงน้ำพระทัยพระเจ้าก็จะยิ่งนำพระพรมาสู่ชีวิตของเรา